พอตกค่ำมาแลงมาก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังกินเนาะ ก็เลยถามกันว่ามื้อนี้สิกินหยังดี สุดท้ายก็มาลงที่แป๊ะซะห่อปลา อาหารเต็มตู้อยู่ก็บ่รู้ว่าสิกินอีหยัง กินไปกินมาก็เบื่อเนาะจ้าทุกคน ที่กินได้เรื่อยๆ แล้วก็บ่เบื่อก็คือเมนูปลา พออายุหลายขึ้นก็ขอเป็นเมนูปลาหลายแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันย่อยดี มื้อนี้ก็สิเป็นฝีมือยายวิจ้า บ่แม่นตาเวทเด้อ พอดีเห็นอยู่ในตู้มันมีผักสลัดเนาะ ยายวิก็เลยเฮ็ดเมนูห่อปลา ห่อปลาแป๊ะซะ ยายวิสิเฮ็ดแบบนึ่งเอา บ่แม่นแบบเผา ยายวิว่าเฮ็ดแบบนึ่งมันกินง่ายดีเนาะ มันบ่คือแบบเผา แบบนึ่งนี่สิกินได้ทุกสัดส่วนเลย ถ้าเผาก็สิยุ่งยากในการเผาเนาะ แต่ถ้ามีเตาอบก็สิสบายแน่ น้ำจิ้มรสเด็ดก็ต้องเป็นฝีมือยายวินะจ๊ะวันนี้ สูตรน้ำจิ้มมื้อนี้ยายวิก็สิเฮ็ดสูตรน้ำมะขามเปียก ยายวิคิดว่าเฮ็ดสูตรนี้หาสบายดี ทำง่ายๆ สบายๆ เฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว เฮ็ดแบบใดเนาะ เฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้ว มาเบิ่งยายวิสิพาเฮ็ด ก่อนอื่นเฮาก็เอาบักขามเปียกของเฮาไปแช่น้ำซะก่อน แช่น้ำแบบว่าให้มันเละๆ จักหน่อยเนาะ แล้วเฮาก็เอามาคั้นเอาน้ำมัน หลังจากนั้นเฮาก็มาตำเครื่องของมัน เครื่องของมันก็สิมีพริก กระเทียม ขนมถั่วตัด แล้วก็ถั่วดิน สิ่งสำคัญเลยน้ำจิ้มแป๊ะซะนี่ก็คือต้องมีบักถั่วดินเนาะจ้ะ ตำคลุกเคล้าเข้ากันจนพอใจพุ้นละ เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ตักใส่หม้อไปตั้งไฟ ปลาของเฮาที่เอาไปนึ่งตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว ป๊าด ปลาตัวใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ มื้อนี้ยายวิใส่ทั้งเบิดสองโต เพราะว่ามื้อนี้คนซุ่มหลายเติบ เอามาเบิ่งน้ำจิ้มว่าปรุงแนวใด ความจริงยายวิลงคลิปหลายเทื่อแล้วแหละ ก่อนอื่นเฮาก็เอาน้ำมะขามเปียกเทใส่หม้อ แล้วก็รอให้มันเดือดซะก่อน แล้วจะเอาอย่างอื่นเทลงไป แต่ความจริงแล้วยายวิสิเอาน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บนี่ค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกัน เคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บละลาย แล้วจั่งใส่เครื่องของมันเนาะ แต่ว่าเทื่อนี้ยายวิลืมจ้ะทุกคน ยายวิก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บนั่นทีหลังเลย วิธีการปรุงก็ง่ายๆ จ้า ใส่แค่ผงนัวกับเกลือก็พอ แล้วเฮาก็มาชิมรสชาติของมันจ้า รสชาติของมันก็สิหวานๆ ส้มๆ นัวๆ ถ้ามันบ่พออีหยังเฮาก็เติมลงไปจ้า ส้มยายวิก็สิใส่ส้มของน้ำมะขามเปียก ส่วนหวานยายวิก็สิใส่ของน้ำตาลปี๊บแทน น้ำตาลปี๊บมันก็สิออกเป็นเหนียวๆ เฮาก็เคี่ยวแหน่จักหน่อยก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วก็สิมีเมนูกับแกล้มให้อีตาเวทนำ มื้อนี้ก็สิมีเมนูไส้อ่อนย่าง ไส้อ่อนย่างจิ้มกับแจ่วบักเผ็ดตาแดง โอ้ย เข้ากันคัก ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ยายวิก็ตักเสิร์ฟแล้วจ้า ปลามื้อนี้ก็โตใหญ่คัก เฉพาะปลาโตนี้หั้นโลกว่าจ้าทุกคน มันเป็นปลานิลแม่น้ำโขงเนาะ ปลานิลแม่น้ำโขงนี่สิมัน ปลาแม่น้ำโขงมันเป็นปลาน้ำลึกน้ำไหลเนาะ รสชาติของมันก็สิมันแซ่บ ไผได้กินนี่ติดใจแน่นอน ยายวิใส่ปลาทั้งเบิดสองโต เสิร์ฟเป็นสองพา พาแรกก็คือพาของผู้หญิงกินข้าวธรรมดา พาที่สองก็คือพาอีตาเวท พากินดื่มของลาวเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้าทุกคน จักอีหยังเป็นอีหยังเนาะ ยายวิก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง พาคนซุ่มคนแซวก็สิมีซุมื้อซุมื้อนั่นแหละจ้า เป็นแบบสิ ปลาเผายายวิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน มาจ้า มากินนำกัน ส่วนยายปุงหั้น โอ้ ยกโป้ให้เลย ลาวมักกินห่อผักห่อปลา มื้อนี้ก็สิมีแม่ย่ามากินนำ กินข้าวไปนำ ลุกขายของไปนำจ้า นี่แหละคือชีวิตค้าขาย ชีวิตความจริงของยายวิก็เป็นลักษณะนี้แหละจ้า ขายของซุมื้อซุมื้อ ได้มื้อละเล็กละน้อยก็เอาเนาะ ตื่มกันไป พอให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน มื้อนี้ก็สิบ่มีเด็กน้อยเนาะ ส่วนเด็กน้อยหั้นกินอิ่มแล้วจ้า แล้วก็ไปส่งเฮือนไผเฮือนมันแล้ว ก็ยังเหลือแต่พวกผู้เฒ่า บัดนี้กับข้าวของยายวิก็เสร็จแล้วเด้อ มาเด้อจ้าทุกคนมากินนำกัน ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามเด้อจ้า